สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี กระรอกยักษ์ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ จะมา เตรียมนะครับที่นอนให้กระรอกแรกเกิดนะครับ สำหรับอย่างที่ยังไม่ได้ลืมตานะครับ ก็อันนี้เป็น กระดาษทิชชู่เก่านะครับที่ ยังไม่ยังไม่ได้ใส่นะครับ ที่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ กระดาษใหม่ยังไม่ได้ใส่เข้าไปนะ นะครับเขาก็นอนกันแบบนี้นะ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนกระดาษทิชชู่ใหม่ก่อนนะครับ อันนี้ก็ ผมก็เอา กระดาษทิชชู่เก่านะออกนะครับทิ้งนะ ผมจะเอากระดาษทิชชู่เก่าทิ้งนะแล้วก็ เอากระดาษทิชชู่ใหม่ใส่นะครับ สร้างความอบอุ่นให้กับกระรอกนะครับแรกเกิดนะครับ กระรอกเล็กนะครับ ในกระดาษที่เขาขับขับถ่ายนะครับก็เอาออกให้หมดนะครับ ต้องเปลี่ยนวันต่อวันนะ ก็ทิ้งให้หมดนะครับ แล้วก็ทำรังใหม่ให้เขานะ นี่ก็เอากระดาษทิชชู่เก่านะครับทิ้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็เอากระดาษทิชชู่ใหม่นะครับ เข้ามา ใส่แทนนะครับ อันนี้ก็เป็นกล่องกระดาษนะครับ กระรอกเล็กนะครับที่ยังไม่ลืมตานะครับก็ ทำประมาณนี้นะครับเหมือนกันหมดนะครับ การเตรียมที่นอนนะครับ การเตรียมรังให้กับลูกกระรอกเล็กนะครับ แต่ถ้าลืมตาแล้วก็ ไม่สามารถที่จะ อันนี้ได้แล้วนะครับ เอาไว้กล่องกระดาษนี้ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มแข็งแรงแล้วนะเริ่มจะ ปีนออกนอกกล่องแล้วนะครับ ถ้าถ้าลืมตานี่คือมองเห็นแล้วก็ ปีนออกนอกกล่องได้แน่นอนนะครับกลัวจะปีนตอนกลางคืนนะครับออกนอกกล่องแล้วมานอนข้างนอกนะครับก็จะ อาจจะหนาวได้นะครับได้รับอันตรายนะก็เลย ก็จะมีที่ใส่ใหม่นะครับ อันนี้คือที่นอนของเขานะครับทำที่นอนให้กับกระรอกนะแรกเกิดนะกระรอกเล็กนะครับ ก็ไม่ยากนะครับก็แค่เตรียมกระดาษทิชชู่แค่นั้นเองนะใส่กระดาษทิชชู่นะ ก็จะใส่แบบเป็นแผ่นอย่างนี้ก็ได้นะครับรองนะครับให้เขานอนนะครับ แล้วก็ อันนี้จะ ดิ้นหน่อยนะเพราะว่าเนี่ยครับเห็นไหม อันนี้ขึ้นมาแล้วนะนี่แข็งแรงนะ ถ้าไม่เห็นนี่อันตรายนะ ปีนขึ้นมาได้นะครับนะ นะปีนขึ้นมาได้นะแต่ว่าตายังไม่ ยังไม่เปิดนะครับ ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับ ประมาณยี่สิบห้าถึงสามสิบวันนะครับก็ตาเขาก็จะเริ่มเปิดนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงนะครับ อายุแค่ประมาณอยู่ที่สองอาทิตย์ถึงสามอาทิตย์แค่นี้นะไม่เกินนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะไม่ยากนะครับการเตรียมเตรียมลังกระดาษนะให้เขานะ เราก็ ใส่ไปนะครับ นะใส่ไปอย่างนี้นะ จะเป็นกระดาษทิชชู่ยังไงก็ได้นะ จะแผ่นหนาหน่อยบางหน่อยก็ได้นะแต่ว่าถ้านิ่มๆหน่อยก็ดีนะไม่เป็นแบบไหนก็ได้นะครับกระดาษทิชชู่นะ ไม่ต้องถึงแบบเป็นแบบกระดาษแข็งนะครับกระดาษอ่อนๆนะครับแบบนี้นะ ใส่ให้เขาไปนะครับใส่แบบว่า ให้ประมาณสักเอ่อ เยอะๆหน่อยนะครับ ต้องสิบแผ่นขึ้นนะครับ คือเขาก็จะนอนแบบนี้เลยนะเนี่ย นะหรือว่าเอารองแบบพื้นนะครับเดี๋ยวผมจะเอารองพื้นนะเอารองพื้นส่วนหนึ่งแล้วก็เอาโปะไว้ข้างหน้าแบบนี้นะเพราะว่าตอนกลางคืนจะเย็นหน่อยนะครับ เย็นหน่อยเราก็เอาปิดไว้อย่างนี้เขาก็จะนอนข้างในแบบนี้นะไม่ ไม่ต้องกลัวแบบว่า <coughs> หายใจไม่ออกนะเพราะว่า เราไม่ได้ปิดนะครับ นะครับเราไม่ได้ไม่ได้ปิดหมดนะเราเนี่ยครับตรงนี้ก็เป็นที่ระบายอากาศนะครับรูนะครับ รูระบายอากาศตรงนี้นะ นะเราก็ปิดแค่กลางคืนจะเย็นอยู่แล้วนะครับนะก็แค่ปิดแค่ประมาณนี้นะ นี่นะครับก็ประมาณนี้ก็ได้แล้วนะครับ นะนี่อากาศประมาณนี้นะ ไม่ให้เขาออกมาได้นะ แล้วข้างบนเราก็เอากระดาษทิชชู่เข้า ปิดปิดไว้อย่างนี้นะ นะไม่ยากนะปิดไว้นะครับ นะปิดไว้อย่างนี้นะ เขาก็จะนอนข้างในแบบนี้อุ่นๆนะครับ ไม่ต้องกลัวหายใจไม่ออกนะเพราะว่าเขา นอนแบบนี้อยู่แล้วนะคือเป็นธรรมชาติของเขานะ ใส่กระใส่กระดาษทิชชู่ไว้ประมาณนี้ครับเต็มประมาณนี้ก็ได้นะฟูๆหน่อยนะ นะ ให้เขาสร้างความอบอุ่นนะครับ ยิ่งเป็นกระรอกที่แบบว่า เพิ่ง เพิ่งตัวเล็กๆเลยไม่ถึงอาทิตย์นะครับยิ่งใส่แบบเต็มกล่องเลยนะ นะเพราะว่ากระดาษมันไม่ได้ได้หนักได้อะไรนะมันเบากระดาษทิชชู่มันเบานะใส่แบบนี้ให้เขานอนข้างในนะ เขาก็สร้างความอบอุ่นให้กับเขานะเขาก็จะหลับข้างในสบายนะ แต่ถ้าไม่ใส่กระดาษทิชชู่เยอะๆนะครับก็ จะทำให้ เอ่อหนาวนะครับเย็นนะครับผมนะ นะครับอาจจะได้รับอันตรายได้นะแต่ถ้าแบบนี้เขานอนข้างในแบบนี้นะ นะครับก็เตรียมไม่ยากนะครับที่นอน สำหรับลูกกระรอกนะครับ ลูกกระรอกประมาณ ไม่ถึงเดือนนะครับนะตายังไม่เปิดนะครับ ก็การเตรียมที่นอนให้กับกระรอกนะก็มีแค่กระดาษทิชชู่นะครับ กระดาษทิชชู่แล้วก็กล่องนะครับเจาะรูหน่อยนะครับสองข้างนะอย่างนี้ ให้อากาศเข้าได้นิดนึงนะไม่ต้องเจาะเยอะนะแล้วตรงนี้ก็ปิดแค่ประมาณนี้นะ เนี่ยเนี่ยปิดประมาณนี้ให้อากาศเข้าไปได้นิดนึงนะครับ ไม่ต้องปิดสนิทนะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะเพราะว่าเราใส่ทิชชู่ไปแล้วนะครับ ทิชชู่นี่ผมก็จะใส่อีกนะไม่ ยังไม่นี่นะครับ นะกระดาษชู่นี่ก็คือ ก็ยังยังใส่อยู่นะครับนะเยอะๆหน่อยนะ ไม่ต้องกลัวแบบว่าเปลืองกระดาษนะ เตรียมไว้เยอะๆหน่อยนะเพราะว่าลูกกระรอกนี่ต้องเลี้ยงแบบนี้ก่อนนะฮะ จนกว่าเขาจะ ลืมตานะครับโตขึ้นมานะครับเราก็ ทำรังทำที่นอนเขาใหม่นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะ ให้เขานอนแบบอุ่นๆนะครับตอนเย็นตอนกลางคืนนี่จะเย็นๆหน่อยนะครับแต่ช่วงนี้ อ่าเดือนนี้ก็จะ <coughs> มีนาเมษาก็อากาศจะจะร้อนหน่อยนะเราแต่เราไม่ได้ เราเอาไว้ไอ้นี่นะครับอย่าไว้ที่ที่ร้อนๆนะครับต้องไว้ที่อากาศแบบว่าปลอดโปร่งนะครับแต่ว่าอย่าอย่าหนาวนะครับอย่าเย็นอย่าร้อนนะครับอากาศอุณหภูมิพอดีนะ นะ อุณหภูมิประมาณสักยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับประมาณนี้นะ ก็ไม่ได้ถือว่าร้อนนะครับ อันนี้ผมก็เอาไป ที่ทำงานด้วยนะครับก็อากาศไม่ได้ร้อนนะครับ นี่ก็การเตรียมนะครับที่นอนให้กับลูกกระรอกนะง่ายๆนะครับไม่ยากนะ ก็ถ้าทำแบบนี้ก็ ลูกกระรอกก็จะรอดนะครับ นะไม่ไม่เป็นไรนะครับผมนะเขาก็จะ โตนะครับนะอย่าง แข็งแรงนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าเขาก็นอนแบบนี้นะธรรมชาติเขานะ นะครับถ้าหนาวเขาก็จะมุดเข้าไปในกระดาษนะ นะครับแต่อากาศแบบว่า <coughs> อุ่นหน่อยเขาก็จะ ออกมานะครับนอนนะทำเป็นแบบว่านอนบนกระดาษทิชชู่แบบนี้นะปกตินะครับ นะ เนี่ยไม่มีอะไรมากนะครับการเตรียมนะครับ เตรียมรังนะครับ นะสำหรับลูกกระรอกที่ยังไม่ลืมตานะครับเท่านั้นนะครับถ้าลืมตาแล้วเอาไว้อย่างนี้ ก็ ต้องต้องต้องดูอีกทีนะครับนะ ต้องปิดหน่อยนะครับถ้าเปิดอย่างนี้ไม่ได้นะครับเปิดอย่างนี้นี่ออกเลยนะ ออกอย่างนี้ออกเลยนะครับเปิดแบบนี้นะ ถ้าเล็กๆแบบนี้ก็ต้องใส่กล่องกระดาษประมาณนี้ไว้นะกล่องไม่ได้ใหญ่นะครับ เนี่ยกล่องกระดาษแบบนี้มีขายทั่วไปนะกล่องเล็กๆนะไม่ต้องใหญ่มากนะเพราะว่าเขาต้องการ ความอบอุ่นในพื้นที่ประมาณนี้นะ เขาต้องการความอบอุ่นในพื้นที่ประมาณนี้นะไม่ต้องการแบบว่ากล่องแบบใหญ่ๆกว้างๆนะครับผมเพราะอันนี้อาจจะ ใหญ่ไปก็อาจจะสร้าง สร้างความอบอุ่นไม่ได้นะเพราะเพราะว่า รังเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้แบบกว้างนะครับผมนะตามตามสัญชาตญาณเขานะก็นอนแบบประมาณนี้นะ นะครับนอนประมาณนี้กำลังดีนะ กล่องกระดาษนะครับ เนี่ย อันนี้ยังไม่ได้กินนมนะตอนเย็นนะเดี๋ยวจะป้อนนมเลยนะครับ นะป้อนนมเสร็จแล้วกินนมเสร็จแล้วเขาก็จะอิ่มแล้วเขาก็จะเข้านอนนะครับ หลังจาก ป้อนนมเสร็จไปแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ นอนแล้วนะครับป้อนนมเสร็จเรียบร้อยนะครับอิ่มแล้วนะ สี่ตัวนะครับ ก็ใช้เวลาหน่อยเพราะว่าบางตัว ป้อนยากป้อน อันนี้นะครับ ยากหน่อยนะครับ หรือง่ายหน่อยนะครับแล้วแต่บางตัวนะครับบางตัวจะดิ้นหน่อยนะ เพราะว่า เหมือนกับเขายังมองไม่เห็นนะครับตาเขายังไม่เปิดนะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวเข้านอนแล้วนะ เนี่ย ตอนเตรียมรังก็ประมาณนี้นะ
ตอนนี้ก็ บางตัวก็นอนแล้วนะครับหลับแล้วนะครับหลังจาก ทานนมนะครับป้อนนมไปนะครับ เข้านอนแล้วนะ ผมก็เอา เจ้ากระดาษชู่นะครับใส่เข้าไปนะอย่างนี้นะ ปิดข้างหน้าอย่างนี้นะครับให้เขานอนนะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะเขาก็จะนอนข้างในนะครับแบบ สบายนะอุ่นๆเลยนะครับ นะแล้วก็ แบบนี้นะครับ นี่ครับ เขาก็นอนกันข้างในแบบนี้เลยนะในกระดาษนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ นะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นะครับก็นี่คือวิธีการเตรียมรังนะครับทั้งหมดนะครับก็ไม่ได้ยากนะครับแค่มีกล่องกระดาษแล้วก็ เตรียมทิชชู่ไว้นะครับ แล้วก็ทำรังนะครับทำที่นอนให้ก็สำหรับน้องกระรอกได้แล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ให้เขาหนาวนะช่วงกลางคืนนะครับกระดาษทิชชู่นี่คือ ทำให้ อุ่นนะครับอบอุ่นที่สุดนะครับเพราะว่าเป็นแบบ ผ้าแบบว่าไม่ได้ร้อนมากนะไม่ได้หนาหรือว่าบางมากนะเป็นแล้วก็ไม่ได้หนักนะเบาๆนะเอาใส่ทำรังให้เขานะครับ ให้เขานอนไปนะครับ นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไปแค่นี้นะครับสำหรับใครที่เข้ามารับชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะคลิปนี้ก็ มีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนก็คอมเมนต์ได้นะครับ นะสำหรับ ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ การเตรียมรังให้กับ น้องกระรอกนะครับ ช่วงยังไม่ลืมตานะครับช่วงยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะครับ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับไม่มีอะไรยากนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอฝากไปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ